เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยเกือบ หนึ่ง ปีเต็มหลังจากที่รองเท้าคู่นี้ได้เปิดตัวไปในการแข่งขันโตเกียวมาราธอนเมื่อปีที่แล้ว หลังเปิดตัวเนี่ยเรียกว่ากระแสค่อนข้างดีมากๆ จนผมก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่หลังจากที่ผมได้ลองใส่วิ่งด้วยตัวเองแล้วเนี่ยถึงจุดเนี้ยผมอาจพูดได้เลยว่าเจ้ารองเท้าคู่เนี้ยคือรองเท้าวิ่งที่ดีที่สุดในซีรีส์ตระกูล Alphafly และผมคิดว่ามันพร้อมแล้วนะครับกับการจะกลับมาทวงทุกตำแหน่งทุกบัลลังก์ในปีนี้ สวัสดีครับ ผม auudy จากช่อง auudy Supertramp ครับ แนะนำตัวคร่าวๆก่อนว่าผมเป็นนักวิ่งระดับสมัครเล่นทั่วไปที่ชอบวิ่ง และก็ชอบรองเท้าวิ่งด้วย รีวิวเนี้ยจะเป็นความเห็นของผมจากการใช้งานจริงล้วนๆ เล่นเปิดคลิปมาซะแบบเนี้ยบอกว่าเนี่ยคือรุ่นดีที่สุดใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบที่สุดแบบเนี้ยบางคนได้ฟังอาจจะคิดว่าเออก็ใช่นะดิรุ่นล่าสุดอ่ะมันก็ต้องดีกว่ารุ่นก่อนๆอยู่แล้วป่ะผมจะบอกว่ามันไม่เสมอไปนะครับยิ่งกับรองเท้ารุ่นเนี้ยตระกูลเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่ารุ่นสองเนี่ย เราพูดได้ไม่เต็มปากว่ามันดีกว่ารุ่นแรกนะแต่ว่า พอรุ่นสามมาเนี่ยตอนนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าเนี่ยคือรองเท้าที่ดีกว่าทั้งสองรุ่นก่อนเรียกว่ามันดีกว่าในแทบจะทุกมิติเลย กับน้ำหนักรวม สองร้อยสิบแปด กรัมในไซส์ผู้ชาย สิบ ยู เอส Nike Highlight ไว้เลยนะครับว่านี่คือ lightest Alphafly ever หรือ Alphafly รุ่นที่น้ำหนักเบาที่สุดตั้งแต่เคยมีมา Stack บริเวณส้นเท้าสูง สี่สิบ มิลลิเมตรและที่ปลายเท้าสูง สามสิบสอง มิลลิเมตร drop วัดจากส้นถึงปลายเท้าที่ แปด มิลลิเมตรรับประกันว่าองศานี้ซิ่งแน่นอน วัสดุผ้า upper ถัก Atomknit สามจุดศูนย์ รุ่นใหม่ที่ให้ทั้งความกระชับและยืดหยุ่นได้ดีในเวลาเดียวกันรวมถึงแผ่นคาร์บอน Flyplate แบบ full length เต็มแผ่นในชั้นโฟม Zoom X รวมถึงพื้นยาง outsole ที่ถูกอัปเกรดให้ทนทานขึ้นอีกระดับ ถ้าพลิกดูเนี่ยก็จะเห็น ก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนเรียกว่าเป็น full length เป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มผืนนะครับ คู่นี้จะมาในสี Proto ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็สีดำในที่นี้ชื่อสี Phantom แล้วก็สีส้ม Total Orange ก็จะเป็นสี signature ของทาง Nike เลย ทีนี้เรามาดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ จริงๆต้องเล่าว่าตั้งแต่แกะกล่อง unboxing เปิดมาเจอข้อความของ มิสเตอร์ Bill Bowerman นะครับเขาคือผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Nike แถมยังเป็นโค้ชวิ่งลู่วิ่ง track โดยข้อความบนฝากล่องเนี่ยเขาก็ยกคำพูดหรือเป็น quote ของ มิสเตอร์ Bill Bowerman มานะครับเขาก็พูดไว้ว่า A shoe must be three things. It must be light, comfortable, and it got to go the distance. แปลเป็นไทยก็หมายความว่ารองเท้าเนี่ยจะต้องมี สาม สิ่งให้ครบองค์ประกอบ หนึ่ง คือเบา สอง สบาย ที่สำคัญมันต้องพาให้คนที่สวมใส่เนี่ยไปได้ไกลด้วยนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็น quote ของ Bill Bowerman พูดถึงรองเท้าในอุดมคติของเขา ผมมองว่าตรงนี้ Nike เนี่ยมีความมั่นใจใน product อันนี้แล้วแหละ ถึงเอา quote เนี้ยมาลงนะครับ ว่ามันครบองค์ประกอบทั้งหมด มันเป็นสารตั้งต้นของรองเท้าคู่นี้เลยทั้ง สาม แกนนะครับหนึ่งก็คือความเบาสบาย แล้วก็พาให้ผู้สวมใส่เนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าองค์ประกอบด้านดีไซน์เนี่ยมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากรูปทรงโดยรวมที่แตกต่างอย่างชัดเจนก่อนนะครับ จุดแรกเลยก็คือรูปทรงที่เปลี่ยนไปของชั้นโฟม midsole จะสังเกตว่าบริเวณเนื้อโฟมที่ส้นเท้าตรงนี้หายไปนะครับรวมถึงการฝังเจ้า unit ถุงลม AirPod ไว้ในเนื้อโฟม midsole แล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้าเนี่ยมันจะถูกวางตำแหน่งไว้บริเวณข้างนอกนะครับ อย่างอันเนี้ยก็คือ Alphafly สอง ถุงลมเนี่ยจะอยู่บริเวณข้างนอก แล้วก็ อันนี้คือรุ่น หนึ่ง จะอยู่ข้างนอกเช่นกัน รุ่น สามเนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับที่ตำแหน่งถุงลม AirPod จุดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลให้เรื่องของ feeling ที่ได้จากการวิ่งนะครับ รวมถึงมันน่าจะช่วยเพิ่มความทนทาน แล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงที่เจ้าถุงลม AirPod จะไปเฉี่ยวชน เช่น ถูกขอบฟุตบาทเกี่ยว หรือว่าไปเฉียดกับขอบรั้วต่างๆ จนได้รับความเสียหายหรือว่าแอร์แตกอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะช่วยป้องกันได้ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ การที่เอาเนี่ยเข้าไปฝังไว้ข้างใน สังเกตว่าภาษาการออกแบบหรือ design language ของรองเท้าในซีรีส์ Alphafly เนี่ยมันหลักๆ และแทบจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะ ผมคิดว่ายังคงเอกลักษณ์ทุกอย่างไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นปลายส้นเท้าที่แหลมๆเนี่ยยื่นออกไปจนถึงรูปแบบและ fitting ของรองเท้าทั้งหมด รวมถึงชิ้นส่วนสำคัญที่เป็นเรียกว่าเป็น part signature ของซีรีส์ Alphafly ก็คือ Zoom Pod บริเวณหน้าเท้า สอง ลูกนี้นะครับยังอยู่ครบหมดเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันได้รับการยกระดับมีการพัฒนาต่อยอดด้านดีไซน์ให้มันใช้งานได้จริงหรือ practical มากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้งานจริงในสภาพแวดล้อมจริงได้ดีขึ้น ส่งผลให้รองเท้าคู่นี้ผมว่าโดยรวมเนี่ยมันดู friendly นะดูเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โดยที่ความโฉบเฉี่ยวดุดันหรือเส้นสายของความเป็นไนกี้เนี่ยไม่ได้ลดลงทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนนะครับต่อมาที่ผมจะพูดถึงเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็คือเรื่องของกราฟิกโลโก้ swoosh ขนาดใหญ่ เรียกว่า เรียกว่าใหญ่ over scale เลยนะครับ วางตำแหน่งให้บางส่วนของ swoosh เนี่ยไปพาดอยู่บนเจ้าเนื้อโฟม midsole นะครับในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับจุด toe off แบบพอดิบพอดีเลย ไปจนถึงเรื่องของความขนานของปลาย swoosh เนี่ยที่มันเข้ากันได้ดีกับ shape ของโฟมของเส้นลายเส้นโฟมตรงนี้นะครับที่เป็นสันขึ้นมาเนี่ยขนานกันเลย ผมว่าอันนี้เป็นความตั้งใจในด้านของการวางกราฟิกดีไซน์นะครับทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูมีความคล่องตัวมาก ๆ เลยผมคิดว่าการผสมผสานดีไซน์ระหว่างกราฟิกกับ Industrial Design มันลงตัวผสมผสานกันออกมาเนี่ยผลลัพธ์สวยงามมาก ๆ ครับ เหมือนเขาทำงานร่วมกันเป็นทีมไม่ได้แบบต่างคนต่างทำแล้วก็เอามาแปะคิดมาดีแล้ว <laughs> แล้วก็ออกมาก็สวยงามจริงๆครับ เห็นในรูปนะ ผมว่าสวยแล้วของจริงอ่ะสวยสวยมากๆนะครับ เพราะเราจะเห็น curve เห็นมิติต่างๆ ชัดเจนมาก รองเท้าคู่ที่ผมได้มาเนี่ยมาในสี Proto นะครับ อธิบายก่อนว่า Proto ก็คือชื่อสีหนึ่งที่เป็นสี Signature Colorway ของแบรนด์ Nike เขาจงใจตั้งชื่อเนี่ยโดยให้พ้องกับคำว่า Prototype ที่แปลว่ารุ่นทดลองหรือรุ่นทดสอบ โดยสี Proto ของ Nike เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาในคู่ Combination สีขาว สีดำ Phantom แล้วก็สีส้ม Total Orange เป็นส้มที่แบบส้มนีออนสะท้อนแสงประมาณนี้ แฟนๆ ของแบรนด์ Nike เนี่ยเรียกว่ามองหน้าก็รู้ใจโดยไม่ต้องพูดเลย เขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสี Proto เนี่ยเป็นสี Limited เป็น colorway รุ่นสะสมอะไรแบบนั้นอ่ะคือถ้าจะให้เปรียบเทียบกับกล้องถ่ายรูป ก็จะเหมือนกับที่แบรนด์ Leica เขามีสี Black Paint อะไรแบบนั้นเลยครับ ในส่วนตัวผมก็มองว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ แทนที่เราจะแค่วางขายมันไปแล้วก็จบๆไป แต่การที่ Nike ออกสี Limited มาแบบนี้นะครับ ยิ่งทำให้ตัว Product เนี่ยมันดูมี story มีเรื่องราวมากขึ้นอีก แล้วก็จะมีตัวเลข สองศูนย์แปด สองศูนย์ สี่ กับข้อความ วี หกสอง ที่เป็นฟอนต์ลายมือ ผมอธิบายตัวเลข สองศูนย์แปด สองศูนย์ สี่ เนี่ย มันคือรหัสแทนตัวนักกีฬาที่ทำการทดสอบพื้นโฟมของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ ผมคิดว่าการทดสอบโฟมในที่นี้มันไม่ใช่ความต่างในเรื่องของการแค่เอาโฟมไปเจาะหรือควานเท่านั้นนะ แต่มันยังรวมไปถึงสูตร formula โฟมไปจนถึงการวาง layer ของเนื้อโฟม ปกติแล้วเนี่ย ก่อนที่รองเท้ารุ่นจริงมันจะถูกวางขายเนี่ยไนกี้เขาจะทำการทดสอบรองเท้าในแลบก่อนนะครับ ก็จะมีรองเท้ารุ่น mock up รุ่นทดสอบมากมายเลยที่เอามาเปลี่ยนสเปคไปเรื่อยๆ หลายๆ คู่เนี่ยเขาจะเอามาเตรียมไว้ให้นักกีฬาช่วยกันทดสอบแล้วก็feedback ปรับจูนกันไปเรื่อยๆ จนลงตัวนะครับ ส่วน วี หกสอง เนี่ยหมายถึงสเปคนะครับรวมถึงรูปแบบของผ้า upper ถักในเวอร์ชันที่ หกสิบสอง นั่นเอง จุดนี้ผมบอกได้เลยว่า Nike เนี่ยได้ทำการทดสอบรองเท้าหลายเวอร์ชันมากๆ อย่างน้อยๆก็มี หกสิบสอง รุ่นนะครับสำหรับผ้า upper เนี่ยผ้า upper ของคู่นี้ที่เอามาวางจำหน่ายจริงเนี่ยก็คือผ้า upper ในเวอร์ชันที่ หกสิบสอง นั่นเอง นี่คือสรุปนะครับ เรียกว่าเน้นสุดๆไปเลย ความรู้สึกตอนสวมใส่รุ่นนี้เนี่ยที่สังเกตหลักๆเลยนะครับ ในด้านฟังก์ชันเนี่ยเขาจะไม่มีหูจับหูเกี่ยวบริเวณลิ้นรองเท้าอีกแล้วนะครับ จะตัดออกไปเลยจะเหลือแค่หูจับตรงบริเวณด้านหลังตรงเนี้ยเท่านั้น เหตุผลหลักๆ ผมคิดว่าเพราะเขาต้องการจะลดน้ำหนัก overall ของรองเท้าลงด้วย แล้วก็จะมีการผูกเชือกรองเท้าแบบใหม่นะครับ จริงๆ ผมจะบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่สวมใส่ง่ายขึ้นกว่า Alphafly สอง นะ หลักๆ ก็คือเอาปลายเท้านะครับจิ้มเข้าไปตรงนี้แล้วก็ดึงหูบริเวณส้นเท้าช่วยนิดหน่อยนะครับเท้าเนี่ยจะลื่นปืดเข้าไปเลยแล้วเราก็ผูกเชือกแถมส่วนตัวเนี่ยผมยังรู้สึกด้วยว่าผ้า upper Atom Knit สามจุดศูนย์ เนี่ยโดยเฉพาะบริเวณกลางเท้าเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับล็อกกระชับได้พอดีกว่ารุ่นก่อน พอสมควรเลย อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับที่ได้ใช้ เบื้องต้นผมได้ทำการทดสอบรองเท้าคู่นี้ในหลายย่านความเร็วนะครับ ตั้งแต่เดินวิ่งเหยาะๆวิ่งจ็อกกิ้งไปจนถึงกด pace สี่ pace สามสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ใส่วิ่งได้ง่ายมากๆ เรียกว่าถ้าเราวางตำแหน่งเท้าได้โดนจุดเนี่ยรองเท้าทำงานเองเลยนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าวางตำแหน่งเท้าขณะวิ่งได้ง่ายกว่าซีรีส์ Alphafly รุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าก็คือความนุ่มนวลหลักๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโฟมของ Alphafly สามเนี่ยนุ่มขึ้นกว่ารุ่นที่แล้ว ในขณะที่การดีดเด้ง Energy Return ส่งพลังเนี่ยผมคิดว่ายังทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่แตกต่าง ถ้าเทียบกับ Alphafly สอง คู่เนี่ยนะครับความรู้สึกแรกเลยก็คือสัมผัสได้ถึงความดิบความกระด้าง แต่พอมาเป็นตัวเนี้ยใส่เข้าไปเนี่ยรู้สึกได้ทันทีเลยว่านุ่มกว่านะครับนุ่มกว่านุ่มกว่ารุ่น สอง อย่างชัดเจนเลย จังหวะดีด toe off ดีดแล้ว toe off ออกไปนะรวมถึงการคงที่รอบขา ผมรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติกว่าเดิมมากขึ้น smooth มากขึ้น นุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ผมมโนไปเองหรือเปล่า แต่ว่ารอบขาเนี่ยผมเพิ่มขึ้นจากเดิมพอสมควรเลย โดยที่ผมไม่ได้เค้นเลยนะครับ ผมจะวิ่งในฟอร์มเดิมๆของผมเนี่ยแหละครับ ปกติรอบขาผมเมื่อใช้เจ้า Alphafly วิ่งเนี่ยรอบขาจะอยู่แถวๆร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่คู่นี้ เอ่อสามารถคงที่ ร้อยแปดสิบ ไว้ได้เลย โดยที่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเค้นหรือต้องเร่งอะไร จริงๆผมเข้าใจมาตลอดด้วยซ้ำนะ ตอนวิ่งอะว่าผมวิ่งอยู่ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้านี่แหละ แต่พอวิ่งเสร็จเนี่ยมาเช็คดูจากข้อมูล running dynamics นะครับ stat ต่างๆเนี่ยก็ถึงได้เห็นว่ารอบขาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย โดยสรุปนะครับกับเจ้ารองเท้า Nike Alphafly สาม ในแง่ของการใส่วิ่งจริง ผมคิดว่าอันนี้มีการอัปเกรดเปลี่ยนแปลงอย่างโดดเด่นจากเดิมมากๆนะครับ ก็คือเรื่อง Energy Return ที่มันส่งแรงกลับมาได้นุ่มนวลกว่าเดิมอย่างที่เรารู้สึกได้ไม่มโนนะครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะเขาฝังเจ้า unit Zoom Pod ทั้ง สอง ลูกเข้าไปในชั้นโฟม midsole ด้วยนะครับ รวมถึงการวางตำแหน่ง layer คาร์บอน flyplate อันนี้ก็จะมีส่วนด้วย และที่สำคัญเลยคือพื้นของ outsole แบบใหม่ มีการเจาะคว้านอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วมันส่งผลให้เจ้ารองเท้าคู่นี้มันให้ feeling ที่นุ่มนวลกว่าเดิมมาก มันจะไม่ใช่ความดิบกระด้างอย่างรุ่นก่อนอีกแล้วนะครับ อันเนี้ยคือถูกใจเลย ประเด็นต่อมาเรื่องเสียงกระทบ <laughs> ผมว่าอันนี้เป็นหัวข้อที่คิดว่าเฉพาะสายเนิร์ดเท่านั้นนะจะเข้าใจว่าเสียงกระทบของรองเท้าเนี่ยมันช่วยทำให้ตอนที่เราวิ่งอยู่เนี่ย รู้สึกคึกคะนองอารมณ์แบบ feel เหมือนกับว่ามีกลองเทพนิกะมาตีลั่นอยู่ใกล้ๆนะครับ ประมาณนั้นเลย คู่นี้เนี่ย ถามว่ามันเสียงดังเหมือนเดิมไหม ผมตอบเลยนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยมีเสียงดังอยู่แน่นอนนะครับ เสียงยังอยู่ครบถ้วนไม่ได้เบาลงเลย เอาง่ายๆ แค่ย่ำอยู่กับพื้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของคู่นี้เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าที่ผมคิดว่ามันมีเสียงใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเสียงเอียดเอียดคล้ายๆกับเสียงเสียดสีกันนะครับ ระหว่างเจ้า unit Zoom Pod กับเนื้อโฟมแทรกเข้ามาด้วยอ่าอันนี้ผมลองใส่ ย่ำเท้าอยู่กับที่ก็จะได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็ตอนเอาไปวิ่งมันจะ มีเสียงเอียดเอียดเพิ่มเข้ามาเนาะ จุดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเพราะรองเท้ามันยังใหม่อยู่ด้วยนะครับ โฟมมันก็เลยอาจจะต้องผ่านการนวดการใช้งานไปสักระยะหนึ่งก่อนไอ้เจ้าเสียงเอียดอาร์ตเนี่ยมันถึงจะเริ่มหายไป หรืออาจจะไม่หายก็ได้ แต่ก็ไม่ซีเรียสครับ แค่ เป็นเล็กๆน้อยๆที่อยากเล่านะครับ คนเท้าล้มในล้มแบบ pronation ใส่ได้ไหม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอบอกก่อนนะว่าผมส่วนตัวเป็นคนที่มีอาการติดเท้าล้มในขณะวิ่งนะครับ รองเท้า Super Shoes หลาย ๆ คู่ที่มี stack สูง ๆ เนี่ยก็จะมีปัญหาทั้งขณะเดินและวิ่ง จริง ๆ ผมเคยทำคลิปยกตัวอย่างวิธีการทดสอบรองเท้าของผมนะในระดับเบื้องต้นให้ดูละรองเท้าคู่นั้นรอดไม่รอดเนี่ยอันดับแรกให้ลองใส่แล้วก็ไปเดินทิ้งน้ำหนักข้างหน้าดูนะครับ ถ้ารองเท้าคู่ไหนที่ผมใส่แล้วเท้าล้มเนี่ยมันจะมีจังหวะส่วนเกินคล้ายๆกับเป็นจังหวะสองกึกๆขณะลงน้ำหนักคู่นี้ เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาที่ว่าเลย โดยสรุปนะครับ คนเท้าล้มอย่างผมใส่คู่นี้ได้แน่นอนครับ มีความ balance แล้วก็มั่นคงมากๆเลย จุดที่ไม่ชอบของคู่นี้นะครับ จะเรียกว่าข้อสังเกตก็ได้นะครับสำหรับผมนะตอนนี้เนี่ยเอาจริงพูดอย่างเต็มปากเลยนะว่ายังไม่มีจุดที่ไม่ชอบเลย แล้วก็ยังไม่เจอข้อด้อยชนิดที่เรียกว่าเด่นๆเลยสักอันนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะต้องมีเนี่ยผมขอตั้งเครื่องหมายคำถาม question mark กับเรื่องงานสีแล้วก็งาน คิว ซี แล้วกัน คือจะเห็นได้ว่าการอัดกาวของคู่นี้มันยังพูดได้ไม่เต็มปากนะว่ามันเนียบสุดๆยังยังยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ส่วนงาน paint สีก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่มีปัญหามาตลอดเอ่อกับเจ้า Alphafly สามเนี่ยสังเกตได้ว่าตั้งแต่แกะกล่อง unboxing มาเนี่ยรองเท้ายังไม่ถูกใช้งานเลยนะ สีมีบางส่วนที่ลอกหายไปแล้วนะครับ คือถ้าหากใครที่ยังไม่เคยใช้งานรองเท้ารุ่นนี้มาก่อนนะผมบอกไว้เลยนะให้ทำใจไว้ล่วงหน้านะครับ สีเนี่ยไปแน่นอน เพราะว่า ยิ่งโฟมถูกบดขยี้เท่าไหร่เนี่ยสีตรงบริเวณนี้จะหลุดลอกออกนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมี colorway อื่นๆตามมานะครับที่ paint สีตรงเนี้ยผมคิดว่าพวกนั้นเนี่ยจะเห็นอาการเนี่ยชัดเจนเลย ผู้ใช้งานบางท่านเนี่ยที่น้ำหนักตัวเยอะๆ อันนี้มันจะมีผลทำให้เนื้อโฟมเนี่ยถูกกดลงมากขึ้นด้วยนะครับ สีก็จะยิ่งไปเร็วมากขึ้น ข้อสำคัญของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าโดนน้ำเนี่ยเช่นไปวิ่งตากฝนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยต้องรีบกลับมาเช็ดให้แห้งเลยนะครับ ไม่งั้นสีลอกเป็นขุยๆเลย พูดแบบรวมๆนะครับคู่นี้บอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนจริงๆ เป็นเป็นความจริงนะครับ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่วิ่งช้าหรือเร็วไม่ใช่ปัจจัยสำหรับคู่นี้เลยนะครับ ผมว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นระดับมือสมัครเล่น หรือว่าใส่วิ่งใส่เดินใช้ได้หมดครับ คือใส่ไปเดินหล่อๆตามห้างตามสวนสาธารณะเฉยๆเนี่ยยังได้เลย ข้อสำคัญอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเลือกที่จะใส่วิ่ง ผมว่าเงื่อนไขเดียวของการใช้งานรองเท้าคู่นี้คือคุณจะต้องมีสไตล์การวิ่งในลักษณะ forefoot strike หรือก็คือวิ่งลงบริเวณหน้าเท้าปลายเท้าเป็นหลักนะครับ guideline ง่ายๆเลยก็คือตำแหน่งถุงลม zoom pod บริเวณทั้งคู่เนี่ยก็คือให้ให้มันลงตรงนี้ นะครับเป็นหลักคนที่วิ่งลงส้นสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยว่าน่าจะหมดสิทธิ์เลย <laughs> คือจริงๆก็เอาไปวิ่งลงส้นได้แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ดีนะครับจริงมันถามว่ามันวิ่งลงส้นได้ไหมมันก็ได้แหละนะครับแต่ว่าคุณก็จะไม่สามารถเค้นประสิทธิภาพทั้งหมดของมันออกมาได้ รวมถึงผมอยากให้ดูพื้นยางตรงส้นนี้ประกอบด้วยนะ มันไม่มียาง protect ไว้เลยนะครับ ก็คือเป็นโฟม เป็นโฟมล้วนๆไอ้ไอ้ตรงชิ้นส่วนขาวๆเนี่ยนะครับ จริงๆไม่ใช่ยางนะ ผมว่ามันเป็นโฟม หรือเปล่า จริงๆตรงชิ้นส่วนตรงเนี้ยจะเป็นยาง บางๆชิ้นเล็กๆเองนะครับ แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ <laughs> ก็คือโฟมล้วนๆลงตรงเนี้ยเป็นหลักเนาะ อันนี้คือเงื่อนไขเดียวการใช้งานรองเท้าคู่นี้ครับ สรุป bottom line สั้นๆว่า Nike Alphafly สาม มันคือรองเท้าแบบไหนกันแน่ ผมจะขอเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่อง Star Wars แล้วกันนะครับ ก็เป็นหนังที่ผมชอบมากและคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี Alphafly หนึ่งคือ Anakin Skywalker ในวัยเด็กที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และก็พลังซ่อนเร้นที่รอการพัฒนา คู่นี้มันจะเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ทุกคนที่ได้เจอได้สัมผัสพลังงานนี้เป็นครั้งแรก ว้าวหมดทุกคนนะครับ นี่คือ definition ของ Alphafly หนึ่ง ส่วน Alphafly สอง ผมเปรียบเทียบว่ามันคือพาดาวันหรือผู้ที่อยู่ในระหว่างการฝึกฝนไปสู่วิถีของ Jedi ก็คือเป็นคนที่แบบเปี่ยมล้นด้วยพลังที่รุนแรง พลังดาบที่รุนแรง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับ เต็มไปด้วยความมุทะลุ หรือว่าอาจจะควบคุมยากในบางจังหวะ อันนี้คือ definition ของ Alphafly สอง เลย ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีนะ ดีดเด้ง แต่ว่าอาจจะกระด้างไปหน่อยในบางจังหวะ สุดท้ายคู่นี้นะครับ definition ของเขาก็คือ ระดับ Jedi Master เลย <laughs> ผมพูดจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นแบบ Jedi ระดับอาจารย์อะคือถ้าจะพูดให้เห็นภาพ ผมอยากให้นึกถึงตัวละครชื่อ Obi-Wan Kenobi นะครับ ก็จะเป็น Obi-Wan ในช่วง peak peak prime prime เลย ที่เรียกได้ว่าเป็น Jedi ที่ใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบที่สุดของวิถีแห่งพลังละ <laughs> คือถ้าจะให้เปรียบเทียบเป็นค่าพลัง stat ในเกมนะ ยกตัวอย่างแบบนั้นแล้วกัน ผมว่าคู่นี้สุดประหลอด สุดประหลอดในแทบทุกด้านนะครับ แต่ก็ เอ่อเขาเรียกว่ายังไง เป็นเป็นสุดประหลอดแต่ก็ยังรักษาความสมดุลไว้ได้ดีอะในแทบทุกด้าน มันมีทั้งความดิบเถื่อน ความดิบเถื่อนยังอยู่นะครับกับคู่นี้ มีความดิบเถื่อน ดีดเด้งยังอยู่ครบถ้วนแถมยังเต็มไปด้วยพลังแล้วก็เพลงดาบที่รุนแรง แต่ที่สำคัญคือมันแฝงเคลือบไว้ด้วยบุคลิกของความสุขุม ที่นุ่มนวลมากขึ้น พูดอย่างนั้นได้เลยนะครับนี่เป็นรองเท้าที่ทำความเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ผมว่าคู่นี้คือด้านสว่างเป็นด้าน Force สว่างที่สุดของรองเท้า Super Shoes Hyper Shoes ในยุคปัจจุบันที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ Nike ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบว่าที่ผ่านมาเนี่ย Alphafly หนึ่ง Alphafly สอง มันคือรองเท้าที่ได้รับการเปิดตัวและพัฒนาในแต่ละ episode นะครับ ก็จะมีการทดลองปรับนู่นนี่นั่น เอาอันนั้นออก เอาอันนี้เข้ามาจนสุดท้ายเนี่ยมันมากลมกล่อมสุดๆ ในคู่นี้นะครับ นี่คือรองเท้าที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง practical มากๆ ใช้วิ่งแข่งขันได้จริงนะครับ ไม่ใช่วิ่งครั้งเดียวแล้วพังเลย ที่สำคัญมันเป็นรองเท้าที่เร็วจริงๆ สิ่งนี้พิสูจน์ได้จากผลงานในเวทีแข่งขันทุกระดับบวกกับสถิติโลกล่าสุดนะครับ ก็คือรองเท้าคู่นี้ <laughs> เป็นไงอ่ะ คือเดี๋ยวพูดไปก็จะหาว่าโคตรขิงนะครับ โคตรขิงเลยนะ ที่เขาบอกว่ารองเท้าคู่นั้นโกงคู่นี้โกง อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ โยนสถิติโลกไปเลยครับ จบให้สถิติมันพูดแทน อย่างนั้นเลย โอเคครับ และนี่ก็คือการรีวิว Nike Alphafly Next Percent สาม ฉบับ In-Depth เจาะลึกจาก auudy Supertramp นะครับ อย่าลืมว่ารีวิวเนี้ยคือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ และที่สำคัญผมเป็นแค่คนแปลกหน้า ใครก็ไม่รู้บน YouTube ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือเห็นด้วยกับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หากคุณยังไม่ได้ลองด้วยตัวเอง ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆอยากสอบถามหรือพูดคุยเพิ่มเติม อยากจะให้ผมไปทดลองอะไรอะไรเพิ่มเติมกับคู่นี้นะครับ ทักมาได้เลย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถเม้นต์มาพูดคุยกันได้ตลอด วันนี้ผมลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ